ไม่เข้า
ไม่เข้าหรอก
เข้าแล้ว
เขายัง
ไม่บอก
เอาอย่างเข้าแล้ว
เอายัง
พร้อมเลยนะ5 4 3ไป
ครับ
ก้าวมาว่า
ยังไงคะ
ก็
ที่ตรงกลางๆลูก
ไม่บอกครับเป็นเรื่อง private ส่วนตัว
แต่ก็ไม่ปฏิเสธ
ก็ไม่บอก
แต่ว่าเพื่อนเราเผาเรือนแล้วนะเพราะเพื่อน
จริงเหรอฮะ
ใช่เพราะว่าเหมือนก้าวบอกว่าปิดจ็อบไปเลยนะคู่จิ้นเพราะว่ามีแล้ว
แหมมันเลยวัยจะคู่จิ้นแล้วพี่มันก็30แล้วอะฮะ ครับ
ทำไมเหตุผลที่อ่ะต่อให้มีหรือไม่มีเหตุผลที่ไม่อยากบอกคืออะไร
คือผมว่ามันก็มีความสุขดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าที่เป็นอยู่มันก็ชีวิตก็ happy ดีก็ไม่ได้จำเป็นต้องพูดอะไรพูดไปก็ไม่ได้ต่างจากเดิม ก็คิดว่าอย่างเงี้ยแหละโอเคแล้ว
ก็คือเรียกว่าตอนนี้ก็คือสบายใจ
ใช่ก็อยู่อย่างนี้แหละทำงาน อยู่ที่บ้านทำนู่นทำนี่
คุยนานหรือยังคะ
ไม่บอกครับ ไม่มีอะไรจะบอก
มันดีกว่าตอนที่เปิดยังไงคะมี
ผมว่ามันก็ไม่มี pressure นะผมว่ามันไม่มีแรงกดดันอะไรเลย แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้
เป็นเพราะเราโตขึ้นหรือเปล่าเราเลยไม่อยากแบบ
ก็ ผมว่าด้วยแหละส่วนหนึ่งนะผมว่าเอาตรงๆคือถ้ามีก็ไม่ได้ปิดบังอะไรผมว่าแค่ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องพูดพอพูดปุ๊บมันก็มี record ถ้าอะไรไม่ work มันก็จับ แค่นั้นเอง
คือเหมือนเราไม่อยากโดนโฟกัสอย่างเงี้ยหรอคะเรื่องความ
ไม่ได้อยากโดนโฟกัสหรอกครับผมก็รู้สึกว่าrelationship เราผ่านมาคนรู้มาแล้ว พอมันเลิกปุ๊บ มันก็เป็นข้อมูลที่มันอยู่อ่ะนึกออกไหมบางอย่างเราก็ไม่ได้อยากจะต้องการให้มัน
คือไม่อยากให้ชื่อของเราไป search หาแล้วมีแต่ข่าวรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมใน Google ก็ขึ้นมาเยอะแล้ว น่าจะเยอะพอแล้ว
แต่ไม่โสด
ไม่บอก
คือเวลา search ไปเห็นข่าวตัวเองอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง
บางทีก็บั่นทอนนะโดยส่วนตัวนะบางทีเห็นก็รู้สึกแบบทำไมต้องมานั่ง remind เรื่องเดิมๆก็ ผมก็ไม่ได้รู้สึกดี
แล้วอย่างตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้
ผมก็ไปปกตินะผมก็ใช้ชีวิตเนี่ยแหละทั่วไปของผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มีคนจับมีคน คอยโฟกัสคอยอะไรอย่างนี้มากขึ้นไหมอ่ะ
ไม่มีนะ
หรือว่าไม่รู้
โอ้เราก็ไม่รู้แต่เราก็แบบ ไม่ได้ทำอะไรผิดผมว่ามันก็ปกติ
อย่างเก้าก็มี
ถ้าหลังจากนี้มันแบบไปไหนมาไหนแล้วคนถ่ายรูปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วมันจะเป็น
Snapshot
จริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ยอมบอกแล้วเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันไม่ได้แบบผมมองว่า มันก็ไม่ได้เอฟเฟกต์ชีวิตผมขนาดนั้น ก็ นั่นแหละก็ดีแล้วแหละ
แล้วฝ่ายหญิงเขาโอเคไหมอาการที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้เปิดเขาหรืออะไร
แหละชงจังเลย
อันนี้เราพูดแทนความรู้สึกผู้หญิง
ไม่ ผมรู้สึกว่าสุดท้ายนะมันไม่ใช่เรื่องแบบเราต้องบอกสื่อว่ามันเป็นการให้เกียรติกันในชีวิตประจำวัน ไม่น่าจะมี relationship
แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่เข้าใจเรามากเรื่องพวกนี้
ไม่บอก อย่าชงมาแบบนี้ไม่บอก
จริงๆ
ไม่รู้
พีชแบบเบื่อประมาณพวกพี่ถามแบบ
ไม่นะ
ถามพี่ถามว่าแบบว่าถามเรื่องความรักความรักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชินแล้วอะผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่เรียกว่าทุกวันนี้คือการวางตัวของเราสองถามเลยของเราแบบนี้มันเป็นการส่วนหนึ่งก็คือ save เขาด้วย save ใจเราด้วย save อย่าง
คือผมว่าถ้าเราไม่ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องก็จะไม่มีเรื่องตามมา
ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ที่ก้าวแซวมาก็คือเรื่องจริง
ไม่บอกครับ
ก้าวบอ
ไปเดาเองครับ
ครับ
กว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
เออ
ที่พี่สัมภาษณ์มาล่าสุด
ไปเยอะอยู่นะ
ไม่รู้ ไม่บอก
ก็ปิดเอาไว้เป็นข้อมูลในความลับต่อไป
ครับ
เป็นความสุขในใจของเรา
แต่หลายคนก็ยังอยากเห็นแบบนี้ใน moment มีความสุขอะไรใดๆ
ผมก็มีความสุขนะคือทุกวันนี้ผมก็ happy ดีผมว่า ก็ทำนู่นทำนี่กับตัวเองก็ happy ดี
แฟนๆถามถึงเยอะไหมคะหมายถึงว่าแฟนคลับคือแบบอยากเห็นพีชมีแฟนอยากเห็น
แฟนคลับเรา
ไม่มีนะไม่ได้มีใครถามในเรื่องนี้เลย
นอกจากเรา
ผมพิมพ์ให้
นอกจากพี่นี่แหละครับ
จะไม่พิมพ์ถามให้
มีโอกาสเห็นพีชข้างรักแบบ
ไม่บอก
มี moment นั้น moment นั้น
ไม่รู้เหมือน ไม่รู้เหมือนกัน
มีไหม
แต่ไม่บอก
ถ้ามีเราเป็นคนข้างรักไหม
ก็ใช่แหละ
ข้างแหละ
เออ
ใช่แหละ
เปย์ด้วยไหมเปย์ด้วยไหม
หรือถือเคสตามหมอดูบอกอะไรเงี้ย
ไม่ครับผมว่า
เหมือนคู่อื่น
ขอดูละ
หมอดูมันก็ คู่กับหมอเดา ไม่ได้ถือเคล็ดอะไร
แสดงว่าไม่เชื่อทางนี้
ไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้
เชื่อในตัวเอง
ใช่เลย
เรียกว่าคือเป็น moment ที่รู้กันของ เอาว่าตอนนี้มีความสุข
ไม่รู้ไม่บอก
แต่ว่ามีสติอยู่
ชีวิตมีความสุขดีครับ
แต่ว่ามีสติอยู่ตอนนี้ก็
ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
ไม่มี
ผมก็นี่แหละมันไม่มีอะไรไง
ไม่มี
ไม่รู้จะพูดอะไรไง
อาจจะมีงานอะไรให้ติดตามไหมคะหายไปเลย
เปิดร้านปะ
เปิดร้านอะไรสักอย่าง
เพิ่งเปิดข้าวโซอิครับก็วันจันทร์เปิดและก็อยู่ที่คอนแวนต์ก็มากันได้ก็ ภาพยนตร์ก็มีครับ น่าจะเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ดูกัน
ตามคน
ปีศาจซอมบี้นี่แหละ
คือช่วงที่หายไปก็คือไปถ่ายทำใด
ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ
มีถ่ายทำหลายๆเรื่องแต่ว่าก็ยังมีหลายๆเรื่องที่เขาไม่ให้พูดว่าจะถ่ายเมื่อไหร่
ไหนๆก็ไหน
ตอนนี้เลยโผล่มาเรื่องเดียวว่าพฤศจิก
ๆก็คือยังไม่ได้หายไปไหนยังไม่ได้เปลี่ยนจากวงการนะ
ใช่ก็ยังอยู่ครับแต่แค่อาจจะไม่ได้แบบออกมางานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำงานนี่แหละอยู่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้น
เล่นอีกแฟนเนาะ
ทำไม
สติยังดีอยู่
โอเคขอบคุณ
ๆโอเค
โอเค
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับดีใจที่ได้เจอไม่ได้เจอนาน
ได้ดีมาก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
พัชราของพี่
ล่าสุดที่เราเจอก็ตอบแบบนี้ไม่หลุด
ความที่เรา
ไม่ได้ติดตามอยู่
เห็นว่าจะเปิดร้าน เก่งอ่ะ
เก่งมากไม่หลุดเลยอ่ะสติดีมาก
ไม่ใช่ไม่หลุดแค่ไม่บอก
เหมือนเน้นหน้าที่ว่ามีหน้าที่ถาม
ไม่หลุดก็คือไม่บอกใช่ปะ
ถามแล้วก็ถามไว้ไม่มีหน้าที่ตอบ
มีหน้าที่เล่นเกม
เอาพีดีนะ
สนุกเวลาพี่ถามก็สนุกดี
พีแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม
อ๋อมันง่าย